คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะสายสถาบัน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
นุ้ยอดเปลี่ยนนามสกุลเลยพี่นิพนธ์
เปลี่ยนนามสกุลเป็นอะไร
พุทธไง
นุ้ยขาพุทธ
ใช่ <laughs> วันนี้ก็บวกนะ
ไม่หรอกมันไม่เกี่ยวนุ้ยไงเพราะว่าหุ้นเนี่ยมันกำลังที่จะเขาเรียกเป็น
ไม่ออง
rebound rebound เรียกว่าขึ้นในลงนะฮะ
ค่ะ
เพราะนั้นพอมันขึ้นในลงอ่ะมันก็จะไม่ลบหรอกนะครับแต่ไม่แน่นะ
อืม
คืออาจจะแรงมากแล้วลบตอนปิดก็ได้ เพราะตอนนี้ยังไม่ปิดนะครับ
ยังอย่าเพิ่งสรุปนะ
ก็ยังอยู่นะครับผมคิดว่าตลาดก็ยังอยู่ในช่วงของการ rebound แต่เริ่มมีแดงๆเหลืองๆผสมเขียวละไม่เหมือน2วันก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นตลาดก็บอกสัญญาณของการอ่อนแอนะครับของการ rebound ว่าอาจจะจบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะจบแล้วของการ
อืม
rebound แล้วก็ได้แต่ตอนนี้ยังนะฮะ มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งถ้าพรุ่งนี้ยังแสดงอาการแบบนี้อยู่ก็ ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับว่าการ
ค่ะ
rebound ก็อาจจะค่อยๆจบนะครับแต่เนื่องจากว่ามันมี
อืม
คนขายเนี่ย คือคนที่ซื้อมาโดยตลอดเนี่ยยังไม่ได้ขายหุ้นนะฮะ คือต่างชาติยังไม่ได้ขายไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่ขายแต่ขณะที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขายังไม่ได้ขาย
อ๋อ ค่ะ
สองเขายัง long future อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็น
อืม
ตลาดลงไปแรงๆเนี่ยในปัจจัยของโลกก็ยังไม่เห็นว่าตลาดจะลงไปแรงๆได้ยังไงแต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ
อืม
เว้นแต่เซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 20 ถึง 21 ที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะ
ค่ะ
อันนั้นก็จะเป็นปัจจัยที่กระตุกให้หุ้นเรานะลงไปเลยซึ่งคนขายก็จะเป็นฝรั่ง
อืม
เพราะฉะนั้นหุ้นถึงจะลงแรงแต่ถ้าไม่ขึ้นดอกเบี้ยตลาดก็อาจจะซึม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 เล่น sideway ไป sideway มาในหุ้นตัวขนาดเล็กนะก็ว่ากันไปครับ เมื่อวานเราซื้อหุ้นโรงพยาบาลมานะครับ
หุ้นโรงพยาบาล
วันบาลเราซื้อ จุฬาลักษณ์มานะครับ CHG เราดูนิดนึงวันนี้เป็นยังไงนะฮะ
ค่ะพี่ ค่ะ
CHG นะครับ
CHG
ดูเรียกเป็นยังไง CHG เมื่อวานเราซื้อหุ้นโรงพยาบาลนะครับเล่น rebound วันนี้ก็ขึ้นต่อนะครับไปซื้อเมื่อวานราคาปิด
ตอนนี้ขึ้นต่อ
เราให้แนวต้านไว้ที่256นะฮะก็วันนี้ก็ขึ้นไปเกินละนะครับ
สองจุด อ่า
แท่งเทียนเปิดขึ้นมาเป็น doji หางยาวนะครับ
ค่ะ
ก็ยังบอกว่าถ้าใครเล่นสั้นก็ขายไปก่อนก็ได้นะครับ เราซื้อมาอีกตัวเมื่อวานโรงพยาบาลลาดพร้าว LPS นะครับโรงพยาบาลลาดพร้าววันนี้ขึ้นต่อเป็นแท่งเขียวอีกนะครับก็ใครซื้อลาดพร้าวมาเมื่อวานนะครับ
อือหือ
8.45 บาทวันนี้ก็คือไป 8.90 บาทนะครับกำไร
ใช่ไหม
5% นะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่หุ้นตกก็มีหุ้นขึ้นนะครับ
อืม
ถ้าเรารู้จังหวะมีความรู้เรื่องเทคนิคของการ rebound นะฮะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
หาประโยชน์กับตลาดได้นะครับตลาดเริ่มสั่งสัญญาณ
อืม
rebound มาตั้งแต่นะครับ วัน เมื่อวัน2 วันก่อนนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ 13นะครับเมื่อวันอังคารนะฮะ
อือฮึ
ตลาดก็กลับมาเลยกลับมาเป็นสัญญาณซื้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีสัญญาณซื้อจนถึงวันนี้นะครับ
อืม
สังเกตว่าหุ้นที่มันขึ้นแรงก็เป็นหุ้นที่ผมบอกว่าที่มันลงมาแรงๆแล้วมันจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของธรรมชาติของตลาดหุ้นแหละนะครับว่ายังเป็นไปตามธรรมชาติอยู่นะครับยังสามารถคาดการณ์ได้ตามทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งอยู่นะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็ยังบอกว่ายังขึ้นอยู่นะครับ
อืม
แต่การขึ้นอาจจะไม่รุนแรงละนะฮะเว้นแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะมีการขึ้นแรงๆโชว์หรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้ผมก็ขอเข้าไปแล้วว่าวันนี้อย่าลงนะฮะ
วันนี้อย่าลงนะคะ
แล้วให้คุณนุ้ยมาก็จะไม่ลงนะครับ
<laughs> ขอเถอะค่ะหนูละลุ้นลุ้น
ไว้ คุณน่าโชคดีนะวันนี้นะวันนี้ผมขอเขาไว้นะว่าวันนี้ขอวันหนึ่งนะฮะ
วัน ใช่วันนี้วันเกิดพี่นิพนธ์ด้วยไงขออะไรก็เลยได้
ใช่หุ้นห้ามลงใช่หุ้นห้ามลงนะครับ
<laughs> คุณก็เลยไม่ลงเลย
เขาก็เลยไว้ ใช่หุ้นไม่ลงนะฮะนุ้ยมาก็ยังเอาไม่ลงเลยเห็นไหม
ค่ะ ตลาดก็
ก็ชิวๆนะครับอย่าไปกังวลมากตลาดเป็นแนวโน้มลงละในลงก็มี rebound การ rebound ถ้ามีเงินเข้ามาอีกนะก็
พอได้อยู่ ค่ะ อืม
rebound ขึ้นไปสูงๆได้นะครับแต่ ถ้ามัน rebound มันไม่ควรชักช้ายืดเยื้อนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้มันน่าจะไปเขียวยกแผงอีกอะไรเงี้ยถ้ามันจะไปต่อนะฮะ
อืม
พรุ่งนี้เขียวยกแผงผู้ใหญ่ขึ้นอีกอะไรเงี้ยคงไม่มีการอ่อนแอมาลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็น pattern แบบนี้อยู่มันก็อาจจะมีการลงแล้วก็สุดท้ายก็ ค่อยๆซึมลงไปอะไรเงี้ยเป็นลักษณะซึมซึมซึมลงมากกว่านะฮะ
ค่ะ
กว่าจะลงไปถึงการปรับฐานเสร็จถ้าเลือกวิธีนั้นก็คงใช้เวลาอีกหลายเดือนนะครับ
อื
เราก็สามารถที่จะเล่นทุกครั้งที่มัน
ม
panic ลงเยอะๆเป็น bottom แล้วก็เข้าไปซื้อเด้งขึ้นมา 2-3 วันก็ขายไปก็ได้นะฮะ
อืม
แต่ถ้ามันเกิดเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นจริงๆก็เป็นไรเดี๋ยวเราก็มา panic เราก็เข้าเล่นแบบแนวโน้มขึ้นมานะฮะ
อ๋อ
แต่ตอนเนี้ยมันเป็นแนวโน้มลง
แนวโน้มลงนะคะ
นะครับ ใช่ rebound อยู่นะการขึ้นเขาเรียกว่าเป็นการ rebound นะ
อือหือแล้วหุ้นที่ขึ้นมาล่ะคะอย่างหุ้นสื่อสารเนี่ยอย่าง
ก็ขึ้นมาแล้วก็เห็นว่ามันก็ขึ้นมาประคองตลาดขึ้นสื่อสารที่ผมบอกมันลงมาก่อนนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ขึ้นสื่อสารนั้นมันลงมาก่อนหุ้นแบงค์หุ้นแบงค์เพิ่งหลุดตามลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
หุ้นสื่อสารมันก็จะต้องขึ้นก่อนเราจะเห็นว่าหุ้นน้ำมันไม่ขึ้นเลยเพราะว่ามันยังไม่ได้ลง หุ้นแบงค์เนี่ยลงตามหลังสื่อสารมาเพราะฉะนั้นพอหุ้นสื่อสารขึ้นเสร็จจะต้องเอาแบงค์ลงเอาก็จะต้องเอาแบงค์ขึ้นอีกถ้าตลาดจะยังไม่ยอมนะฮะเพราะตลาดถึงแม้จะหลุด
อ๋อ ค่ะ
daily sell signal แต่ยังไม่หลุด weekly sell signal นะฮะ ใน week อ่ะยังไม่หลุดนะครับก็ 1ถึง
อืม ค่ะ
Brexit นะครับ ผมดูนิดนึงว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
อืม
หลุดไปครั้งหนึ่งละแต่แนวโน้มมันเนี้ยก็คือห้ามหลุดนะครับ1497หลุดไปแล้วนะครับแต่
อืม
1381นะครับ ถ้าหลุด1381อันนี้ตลาดจะลง แล้วก็จะมีเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่1350นะครับหลังจากนั้นก็จะไม่มีแนวรับแล้วก็จะลู่ลงไปข้างล่างเลยนะ
1350 อ๋อ
ครับตอนนี้ตลาดเพราะตราบใดถ้ายังไม่หลุด1381ในระยะสัปดาห์นะมันก็ยังสามารถ
ค่ะ
rebound ต่อขึ้นไปได้อยู่นะครับการ rebound ลงมาก็ยัง rebound ต่ออีกได้นะครับ
อืม
ยังไม่ต้องรีบลงก็ต้องตาม pattern ไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้เราจะปิดบวกไหมคะพี่นิพนธ์วันเนี้ย
วันนี้ปิดบวกก็สั่งไปแล้วไง
<laughs>
พูดเล่นนะครับ
ค่ะ
คือตลาดมันยังถ้าวันนี้มันลบมันจะถูกเทขายทันทีเลย
ค่ะ
นะครับแล้ว volume วันนี้
อืม
39,000 นะครับก็ volume ไม่ได้เยอะเป็น volume rebound นะครับ volume ขายก็ไม่ได้ออกนะครับแต่แรงซื้อยังไม่ได้เข้ามานะครับแต่ที่อาจจะเข้ามาแรงๆพรุ่งนี้ครับนี่ก็ได้นะครับเพื่อเปลี่ยนความคิดของคนว่ามันจะขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
อาจจะเข้ามาพรุ่งนี้นะฮะก็ถ้าเราดูแท่งเทียน หรือเราใช้เทคนิคก็บอกว่า เราไม่ได้ซื้อมาเยอะอยู่แล้วถูกไหมครับ
อืม
เราจะซื้อมา 20% ของพอร์ตของเราว่างอยู่นะฮะ
ค่ะ
เราไม่อาจเต็มอยู่แล้วเพราะว่ามันหลุดเป็น497นะฮะ
อือหือ
เราก็รอขายพรุ่งนี้ก็ได้นะฮะเพราะเราไม่ได้ซื้อเยอะเราซื้อมาจาก ที่มัน reverse วันแรกเลยนะฮะ
อืม
เราก็ถืออยู่ตอนนี้ก็คงกำไรประมาณสัก 10% เราก็ถ้ามันไม่ทันยังไงเราก็ขายเข้าทุนก็ได้ไม่เป็นไรถ้าหุ้นไปขาลงเราก็จะต้องขายนะฮะ
ค่ะ
แต่มันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันถึงจะใช้วิธีที่บอกว่าทยอยขายก็ได้ที่ผมบอกว่าจะใช้วิธีทยอยขายไปทีละ
อืม ค่ะ
step step ก็ได้นะครับ
อืม
คือมันยิ่งขึ้นแรงเราก็ยิ่งขายออกไปให้หมดนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องบอกให้ชัดว่าเราใช้เทคนิคนะครับแต่หุ้นที่มันเป็นลักษณะที่เป็น VI อะไรพวกนี้มันก็จะแยกมานะครับมันอาจจะไม่ซึ่งมันจะเป็นหุ้นที่ส่วนน้อยไม่ถึง 0.01% ของหุ้นที่อยู่ในตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมีไม่กี่ตัวหรอก 3-4 ตัว 4-5 ตัวอะไรเงี้ยนะครับ แต่หุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ในแนวโน้มลงไม่ก็
ค่ะ
sideway เพื่อลงนะฮะไม่ก็ sideway ในแนวโน้มขึ้นนะส่วนใหญ่ก็อยู่เป็นขาลงหมดแล้วนะฮะ
อืม ค่ะพี่แล้วไปดูตัว Set 50ล่ะคะพี่นิพนธ์เห็น
SET 50ก็ตาม pattern ของการเทรดก็จริงๆเรารอได้ short อยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แนวต้านก็อยู่ทาง934นะฮะแต่ใครลองมา911พร้อมกันก็ดูถ้ามันหลุด 925.1 ก็ short ไปแล้วก็ open short ตามลงไปเลยนะฮะ
ค่ะ
ตามระบบนะครับไม่ใช่แบบพอหลุดแล้ว short เลยแล้วบอกอ้าวทำไมหลุดแล้ว short เด้งใส่หน้านั่นคุณไม่มีระบบไหมฮะ
อื
คือคำว่า
ม
925.1 คำว่าหลุดคืออะไรเนี่ยมันต้องมีระบบนะฮะไม่ใช่ตัวเลขอย่างเดียวนะคนที่มีระบบก็จะรู้ว่า
ค่ะ
925.1 พอหลุดไปต้อง short เลยไหมต้อง short ตอนไหนเวลาไหนก็จะรู้นะครับ
อืม
อธิบายตรงนี้ก็คงไม่เข้าใจหรอกนะครับถ้าใครอยากรู้ก็ ไปมี refresh ก็ได้นะครับ หรือใครจะเล่นหุ้นก็ไปวันที่เท่าไหร่นะครับลืมแล้ว1 ตุลาใช่ไหม
วันที่1 ตุลาค่ะ
1 ตุลาก็จะเป็นเรื่องของคอร์ส อะไรนะครับบัญญัติ10 ประการนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะครับ
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าจะเต็มแล้วนะใกล้เต็มแล้วนะครับ
ใกล้เต็มแล้วแต่ว่ายังพอได้อยู่ใช่ไหมคะพี่
ยังพอได้อยู่ใช่
อืม
ส่วนคนที่อยู่ทางภาคอีสานนะฮะก็อยู่ที่อุดรนะฮะก็วันที่8 ตุลาก็คงไปพูดเรื่องหุ้นนะครับคงไม่ได้พูดเรื่องอะไรมากมายนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนคลับที่อยู่ทางอุดรขอนแก่นนะครับ จะปลาร้ามาฝากแล้วก็ไปเจอที่นั่นนะครับ เป็นมันนี่อะไรก็ไม่รู้ไปเอ็กซ์โปอะไรเงี้ยนะที่อุดรธานีนะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะพี่นิพนธ์อือหือแล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำก็ถ้าเป็นนักเก็งกำไรก็รอนะฮะรอให้มันกระแทกก่อนแล้วก็เข้าไปรอนะฮะ ส่วนที่คนเป็นนักลงทุนรอมานะครับตราบใดถ้าไม่หลุด 1,300 ก็ยังถือทองอยู่นะครับ
อืม ได้ได้ค่ะพี่นิพนธ์มีพี่เขาถามมาถึงตัวแจ๊สนิดนึงค่ะ
ก็แจ๊สก็เป็นอยู่ในโน้มขึ้นวันนี้ก็พักฐานในแนวโน้มขึ้นนะครับอย่างน้อยคิดถึงมันนะครับจุดธูปไหว้มันเพราะว่าหุ้นลงมันไม่ลงนะฮะ จบไปขอบคุณมันอย่าไปกลัวมันอย่าไปกังวลกับมันควรจะรักมันฮะ
<laughs> คนจะรัก
แต่ไม่ใช่ไปหลงมันนะครับเดี๋ยวมันเป็นสัญญาณลงแล้วก็ขายไปนะครับ
ค่ะ อืม
คือ เราควรจะรักมันอ่ะมันให้เรามาแต่3 บาทใครอาจจะเคยเกลียดมันตอนที่ลง10 บาทไป3 บาทนะตอนนี้ก็เปลี่ยนความรู้สึกไปรักมันมันกำลังขึ้นอยู่นะครับแล้วมันก็ขึ้นแบบมีมารยาทนะครับเวลาตลาดพักมันก็พักถูกไหมครับ
อืม อืม
มันแบบขึ้นแบบมีสติอ่ะมันไม่ใช่ว่าขึ้นแบบวันนี้ก็จะไม่บรรยะบรรยังปัดขึ้นไปนะหุ้นขึ้นลักษณะแบบนี้ก็จะมีลักษณะของการย่อลงมาแล้วก็จะขึ้นต่อไปเป็นระบบเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ
แต่จะขึ้นไปไกลๆไหมอันนี้ไม่รู้เราบอกได้เดียวว่า ยังไม่มีการขายหุ้นแจ๊สออก ไปจากนักลงทุนที่ซื้อมาตั้งแต่3 บาทเลยนะฮะ เมื่อนักลงทุนไม่3
ยัง
บาทก็ยังไม่ขาย4 บาทก็ยังไม่ขาย5 บาทก็ยังไม่ขาย6 บาทก็ยังไม่ขาย นะครับเพราะฉะนั้นหุ้นมันไม่ลงหรอกเพราะมันไม่มีใครขาย
ค่ะ อ่า
pattern มันบอกอย่างนั้นอยู่นะครับ
อืม
แต่ถ้าเขาขายวันไหนเราก็ต้องขายกับเขานะถ้าเราเป็นนักเก็งกำไร ถ้านักลงทุนก็ซื้อมา3 บาทหลุด5.40 บาทก็ต้องขายนะครับ
อืม ถ้าขายไม่ทัน
ถ้าเป็นนักเก็งกำไรนะครับถ้าหลุดย้อนลงไปแล้วหลุด6 บาท 10 ตังค์ก็ต้องขายก่อนแล้วเหมือนกันถ้าเราเป็นนักเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ
ที่ถามนี่ก็บอกให้หมดเลยนะ
โอ
ครับว่าจะต้องทำยังไงนะฮะ
้ ค่ะ
ทำได้แค่นี้แหละนะครับแต่ถ้าเป็น pattern ยาวๆของการลงทุนของแจ๊ส monthly chart เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับระยะ week เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับระยะสั้นสุด daily chart เป็นแนวโน้มขึ้นทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ยังไม่มีสัญญาณขายในแจ๊สนะครับ
อืมนี่คือแจ๊สนั่นเองนะคะตอนนี้ก็ 6บาท 40
นี่คือแจ๊สแต่ก็มีสัญญาณ divergence แต่ยังไม่ overbought นะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นไปแถว6 บาท 87 บาทก็จะเกิดสัญญาณ overbought divergence เกิดขึ้น นะครับ ก็อาจจะปรับฐานลงมาแล้วก็ขึ้นต่อไปอีกก็ได้นะครับ
อืม
ทำตามเทคนิคนะครับ ใครที่เป็นนักลงทุนซื้อมาจาก2
ค่ะ
บาท 3 บาทก็จะ ค่อนข้างปลอดภัยใครเพิ่งมาซื้อแถวนี้ก็ต้องเทรดเอานะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ
อืม <laughs> การลงทุนนี่
แต่ก็ตอนนี้ยังถ้าถามแจ๊สเป็นไงก็ยังถือต่อได้อยู่
ยังถือต่อได้นะคะ
สั้นๆ ถือต่อได้ครับ จุด stop loss ยังไม่ได้สร้างนะฮะเพราะฉะนั้นก็ยังถือต่อไปนะครับ
อืม ค่ะ ได้ค่ะพี่ขอทรูอีกหนึ่งตัวได้ไหมคะ
True จะไม่ไปไหนนะครับระยะเวลานานๆก็จะอยู่ในกรอบเนี่ยผมคิดว่า7.50 บาท 6.90 บาทนะฮะเป็นการออกข้างของ
ค่ะ
True นะครับ
อืม
ระยะเวลานานนะฮะนานเท่าไหร่หลายๆเดือน
หลายๆเดือน
ครับเพราะฉะนั้นการวิ่งขึ้นไป7.50 บาท 7.70 บาทขายนะลงมาแถวๆ7 บาทซื้อไปท่านลงทุนขอไปหุ้นแล้วเก็บไว้นะฮะ
ค่ะ
ก็ทำได้แค่นั้นนะครับเพราะ pattern chart ของหุ้นนะครับพื้นฐานของหุ้นนะครับมันบอกอาการแบบนั้นอยู่ว่าคุณจะทำอะไร
อืม อืม
7 บาทลงไป5 บาทนักลงทุนก็เฉยๆอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรแต่เรามีนักเก็งกำไรเรามีแน่นอนนะครับ
ค่ะ
นักเก็งกำไรนักลงทุน7 บาทขึ้นไป7.50 บาทลงมา7 บาท 10 รอบนักลงทุนเขาก็เฉยๆแต่ถ้านักเก็งกำไร ไม่ได้
ไม่ได้
จะเป็น7.50 บาทต้องขาย7 บาทซื้อนะครับทำได้แบบนี้ทั้งปีปีละ10 รอบนักเขาก็จะชอบนะฮะ มันอยู่ที่ว่าคุณเป็นใคร
โห
เพราะฉะนั้นเวลาถามหุ้นเนี่ยก็ต้องถามว่าตัวเองเป็นอะไรนะฮะ
เป็นนักลงทุนหรือว่าเป็น
สำหรับนักลงทุนถ้าคุณเป็นนักลงทุนผมพูดไปตั้งนานแล้วว่าแจ๊สถ้าใครจะซื้อทรูซื้อแจ๊สซื้อเพื่อการลงทุน
นักเก็งกำไร ค่ะ
ถ้าซื้อเพื่อการเก็งกำไรผมเชื่อว่านะครับไม่มีเจ้าของหุ้นที่ไหนเอาเงินมาซื้อหุ้นตัวเองอย่างแจ๊ส 6,000 ล้านน่ะเอาเงินของบริษัทมาซื้อถ้าเกิดต่ำกว่าเนี่ยเขาก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว2นะครับทรูนะครับเป็นบริษัทที่ไม่มีทุนแล้วเขาทุนมา120,000
อื ม
ล้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็เขาเพิ่มทุนเองด้วยนะครับที่ราคา7.15
ค่ะ
บาทเขาไม่ปล่อยให้มันเสียหายเขาต้องเห็นอะไรดีๆนะครับไม่งั้นเขารวยแบบวันนี้ไม่ได้หรอกนะครับ
อืม
คือวิธีคิดเราต้องให้เครดิตกับคนที่เขาทำเพราะเราไม่ได้ไปทำเพราะถ้าเราทำทรูมันอาจจะเจ๊งไปแล้วก็ได้จะเป็นของเรานะแต่ที่ทรูเป็นของ
ค่ะ
ผู้ถือหุ้นคนหนึ่งผู้ถือหุ้นรายใหญ่คนหนึ่งที่เขามีความสามารถนะครับ
อืม
ที่ ซึ่งเราก็ต้องปล่อยให้เขาทำอ่ะเราอย่างมากก็มีแสนหุ้นใช่ไหม มากสุดก็ล้านหุ้น นะครับ
ค่ะ
แต่เขามีไม่รู้กี่ร้อยล้านหุ้นกี่พันล้านหุ้นนะครับ
อืม
หรือกี่หมื่นล้านหุ้นก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งถ้าเสียหายก็เสียหายมากกว่าเรานะฮะ เราก็คิดแบบนั้นนะครับแต่เวลาเราทำงานในการเทรดเราก็ดูว่า pattern ของ True เป็น pattern ที่รอพื้นฐานที่จะตามมา ถ้าพื้นฐานไม่เกิดก็จะไม่ขึ้น ก็จะมีการปั่นหลอกๆขึ้นไปแล้วก็ขายอยู่ดีนะครับแต่ถ้าพื้นฐานเกิดก็จะขึ้นแบบมีเสถียรภาพ
อ๋อ
pattern ของ JAS pattern ของ True pattern ของ InTouch pattern ของ Advance
อืม
เป็น pattern เดียวกันกราฟเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกันเบอร์1กับเบอร์2ของประเทศไทยนะครับ
อ๋อ
แล้วเราก็เชื่อว่าในอนาคตไม่ว่าเศรษฐกิจธุรกิจของประเทศไทยจะเปลี่ยนนะครับจาก
ค่ะ
ที่เป็นอุตสาหกรรมไปเป็น digital economy นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ
อืม
Facility ของ True กับของ Advance นะจะเป็น Facility หลักที่ทุกคนก็ต้องใช้เอาตังค์มาจ่าย2บริษัทนี้นะฮะนี่คือวิธีคิดถ้าจะลงทุนนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นนักเก็งกำไรก็ต้องคิดอีกแบบนึง แล้วก็ยอมรับวิธีคิดการมองไปข้างหน้าและยอมรับถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ตามที่เราคิด วันหนึ่งนะครับอาจจะสามารถส่งอินเทอร์เน็ตผ่านโดยที่ไม่ต้องผ่านบริษัทพวกนี้ขึ้นมาบริษัทพวกนี้ก็เจ๊ง เข้าใจไหมครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเทคโนโลยีอะไรที่จะมาแทน
อืม ค่ะ
การส่งสัญญาณผ่านโทรศัพท์ นะครับ
ค่ะ
โดยระบบ แบบนี้นะฮะ
อืม
เกิดขึ้นความถี่แบบนี้นะครับ
ค่ะ อย่างอีกหน่อยก็จะมี i7 มานี่เกี่ยวกันไหมคะ
อะไรนะ
i7 เข้ามานี่เกี่ยวกันไหมคะ True
ตัวอะไรนะครับ
i7 อะค่ะ <laughs> iPhone 7 <laughs> เขาจะได้ประโยชน์ไหมอะ
อ๋อ ว่าไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยวฮะ
อืม
เขาขาย iPhone 7 เพื่อเป็นบริการเสริมแค่นั้นเองนะครับไม่ใช่รายได้หลักรายได้หลักก็คือที่เขาเก็บตังค์จากเราได้แหละ
ค่ะ <laughs>
นะครับอย่างอื่นก็เป็นนั่นหมดรายได้หลักของเขาก็จะมาจากไฟเบอร์บรอดแบนด์นะครับมาจากการจ่ายค่าโทรศัพท์ของเราที่ใช้ผ่านเขารายเดือน
อ่า ค่ะพี่
การที่เราไปดูหนังดูอะไรเขาคอนเทนต์ต่างๆที่เราต้องจ่ายตังค์ให้เขานั่นเป็นรายได้หลักซึ่งปีหนึ่งก็เป็นหลายๆหมื่นหลายแสนล้านนะครับ
อืม อืม
ส่วนเรื่องของที่ถามเมื่อสักครู่นะครับมันก็เป็นแค่ขาย iPhone อย่างมากก็ได้ค่าขายเครื่องละพัน
ค่ะขายเครื่อง
มันไม่รวยหรอกนะครับเป็นบริการเสริมที่ทำให้คนจะมาใช้คู่สายของเขามากขึ้น
อืม
นะครับ นั่นเองนะครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของ True นั่นเองนะคะ
ทั้ง True ทั้ง
ซึ่งนะคะ
Advance นะครับ
Advance ค่ะพี่ ได้ค่ะพี่นิพนธ์ ขอบคุณมากนะคะมีพี่ๆใน Facebook ไลฟ์สดมาอวยพรพี่นิพนธ์เต็มเลยนะคะ
ก็ต้องเดี๋ยวเข้าไปตอบให้ทีหลังนะฮะตอบตอนนี้เลยก็ได้ว่าก็ขอบคุณทุกคำอวยพรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พรใดเป็นพรประเสริฐก็ขอให้กลับไปคนที่อวยพรนะครับเท่าทวีคูณนะครับ
โอ
ด้วยค้วามรักและห่วงใยนักลงทุนทุกคนนะครับ
รับพรก่อน <laughs> รับพรสาธุขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ